วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนี่คือสโมสรที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จครับในสนามเนี่ยก็เพิ่งคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่ผ่านมาส่วนนอกสนามครับพวกเขาก็ยังคงทำรายได้อย่างต่อเนื่องในทุกเกมการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นค่าบัตรหรือว่าค่าที่สามารถขายสินค้าที่ระลึกรวมไปถึงเสื้อแข่งขันได้ทำไมเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ก็เรียกได้ว่าก็เหมือนเสื้อแข่งขันทั่วไปเมื่อเทียบกับสโมสรอื่นๆแต่ทำไมพวกเขาสามารถขายได้ปีนึงเนี่ยบางปีเนี่ยขายได้หลัก 300,000 ตัวฮะถ้าคูณกลมๆเข้าไปครับโอ้โหมันหลักเป็นร้อยล้านบาทนะฮะ300-400 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับค่าที่พวกเขาสามารถที่จะทำรายได้ได้จากการขายสินค้าที่ระลึกหรือว่าเสื้อแข่งขันได้เนี่ยวันนี้ฮะเราจะไปพูดถึงการขายสินค้าที่ระลึกหรือว่าเสื้อแข่งขันของพวกเขาไปเจาะว่าอะไรคือเสน่ห์ของเสื้อแข่งขันที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจับจองเป็นเจ้าของสำหรับเสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอนขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยครับทาง YouTube ของ Main Stand Thailand ครับกับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโดยในฤดูกาลนี้ครับเอาเป็นว่านัดล่าสุดแล้วกันครับในเกมที่บุรีรัมย์เนี่ยเปิดช้างอารีนาครับเอาชนะ True Bangkok United 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยทำสถิติมีผู้ชมเนี่ยมากกว่า 22,000 คนนะแล้วก็ขายบัตรครับบัตรเข้าชมการแข่งขันเนี่ยราวๆประมาณสัก1ล้านบาทครับในเกมดังกล่าวแล้วก็สินค้าที่ระลึกครับขายได้ถึง 8.76 ล้านครับวันนั้นวันเดียวเนี่ยทำรายได้เข้าสโมสรประมาณสัก 9.77 ล้านครับเกือบ10ล้านเลยย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนครับในเกม Big Match ครับที่เจอกับเมืองทองยูไนเต็ดเกมนั้นเนี่ยมีผู้ชมถึง 25,943 คนครับแล้วก็ขายบัตรเข้าชมการแข่งขันได้ราวๆประมาณสัก 1,600,000 บาทครับส่วนสินค้าที่ระลึกเนี่ยทะลุเกิน10ล้านครับขายได้ทั้งหมด 10.539 ล้านบาทรวมๆแล้ววันเดียวเนี่ยทำรายได้ไปทั้งหมด 12.161 ล้านครับนี่คือสโมสรที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จครับในสนามเนี่ยก็เพิ่งคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่ผ่านมาส่วนนอกสนามครับพวกเขาก็ยังคงทำรายได้อย่างต่อเนื่องในทุกเกมการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นค่าบัตรหรือว่าค่าที่สามารถขายสินค้าที่ระลึกรวมไปถึงเสื้อแข่งขันได้ทำไมเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ก็เรียกได้ว่าก็เหมือนเสื้อแข่งขันทั่วไปเมื่อเทียบกับสโมสรอื่นๆแต่ทำไมพวกเขาสามารถขายได้ปีนึงเนี่ยบางปีเนี่ยขายได้หลัก 300,000 ตัวฮะถ้าคูณกลมๆเข้าไปครับโอ้โห มันหลักเป็นร้อยล้านบาทนะฮะ300-400 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับค่าที่พวกเขาสามารถที่จะทำรายได้ได้จากการขายสินค้าที่ระลึกหรือว่าเสื้อแข่งขันได้เนี่ยวันนี้ฮะเราจะไปพูดถึงการขายสินค้าที่ระลึกหรือว่าเสื้อแข่งขันของพวกเขาไปเจาะว่าอะไรคือเสน่ห์ของเสื้อแข่งขันที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจับจองเป็นเจ้าของนะสำหรับเสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างแรกเลยครับสำหรับเสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขาเนี่ยสร้างคอนเซปต์ที่แข็งแรงให้กับตัวเสื้อครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็ทุกเทศกาลครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามโดยคอนเซปต์ที่ใส่ได้ทุกโอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่คุณเนวินชิดชอบเนี่ยประธานสโมสรหรือว่าบอสใหญ่ของสโมสรปราสาทสายฟ้าเนี่ยมักจะใส่เสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์เนี่ยในทุกโอกาสที่แกไปงานครับไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานศพงานรื่นเริงหรือว่างานที่ต้องออกงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแกก็จะใส่เสื้อนี้ซึ่งมันทำให้คนในจังหวัดหรือว่าผู้คนต่างๆก็จะมอง image ของเสื้อนี้มองภาพลักษณ์ของเสื้อนี้เป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุกโอกาสมันไม่ใช่แค่เสื้อบอลที่ต้องอยู่ในสนามบอลต้องอยู่ในฐานะกองเชียร์หรือว่าต้องอยู่ในฐานะนักเตะเท่านั้นส่วนคอนเซปต์อื่นๆของเสื้อครับมักจะถูกสร้างด้วยพื้นฐานของความเรียบง่ายแต่มีความเก๋ไก๋ในแต่ละปีที่แตกต่างไปความเรียบง่ายเหล่านี้โดยเฉพาะการมีคอปกในช่วงหลังๆเนี่ยมันทำให้กลายเป็นเสื้อที่คุณสามารถใส่ไปทำงานได้ครับไม่ได้ถูกมองว่ามันเป็นเสื้อกีฬามันเป็นเสื้อที่ต้องใส่แล้วเล่นกีฬาเท่านั้นแต่ด้วยพื้นฐานของการที่เป็นเสื้อกีฬาฮะข้อหนึ่งที่มัน match กับประเทศไทยนั่นก็คือผ้าที่ใช้เนี่ยมีความบางแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเป็นพิเศษซึ่งมันทำให้เหมาะสมกับการที่คุณออกไปทำงานไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือว่าจะเป็นในร่มก็ตามในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะบุรีรัมย์เองก็เป็นจังหวัดที่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยโหพอฤดูร้อนเนี่ยก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะฮะซึ่งแม้ว่าบางคนจะมองว่านี่คือสไตล์ที่ play safe ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มักจะออกแบบเสื้อที่คล้ายๆกันในทุกปีก็คือพื้นฐานก็เป็นสีน้ำเงินฮะมีคอปกใส่ลูกเล่นนั่นนี่หน่อยแต่ว่ามองแล้วไม่แตกต่างกันมากแต่ว่าจะไปใส่ลูกเล่นอื่นๆเปลี่ยนสีอื่นๆในชุด second หรือว่าชุด third ฮะในชุดเยือนหรือว่าชุดที่3นั่นเองแต่ว่าด้วยพื้นฐานของชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทุกเทศกาลทุกโอกาสแต่การ play safe ของสโมสรที่หลายๆคนมองเนี่ยมันทำให้มันขายดีครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากจะจับจองเป็นเจ้าของเพราะว่าสามารถที่จะใส่ได้ทุกโอกาสอย่างที่ผมบอกไปเพียงแต่ว่าในแต่ละปีนั้นก็จะมีการเติมลวดลายต่างๆที่แตกต่างไปอย่างปี 2018 เนี่ยก็มีการเติมลายสายฟ้าเข้าไป 2019 เนี่ยเติมลายทางสีแดงเลือดนกเข้าไปครับแล้วก็ปีล่าสุดครับ 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเติมลายเพสลีย์เข้าไปส่วนปีนี้ฮะก็มีการใส่คำว่าบุรีรัมย์เข้าไปในตัวเสื้อครับซึ่งเสน่ห์แต่ละอย่างเนี่ยโอเคมันมีรายละเอียดครับที่แตกต่างกันไปในแต่ละฤดูกาลแต่ว่าภาพรวมของเสื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสื้อที่สามารถสะสมได้และก็ใส่ได้ทุกโอกาสอย่างที่ผมบอกไปอย่างที่2ครับนอกเหนือจากเรื่องของคอนเซปต์แข็งแรงใส่ได้ทุกโอกาสแล้วเนี่ยอย่างที่2ก็คือแรงดึงดูดของจังหวัดครับที่เป็นจังหวัดเป็นเมืองกีฬาที่คุณเนวินชิดชอบพยายามปั้นจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยที่บอกว่าไม่มีติดทะเลไม่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามพระเจ้าไม่ได้ให้อะไรมาต้องสร้างเองจนสุดท้ายก็สร้างเป็นเมืองกีฬาเมืองกีฬาที่ชูด้วยฟุตบอลแล้วก็มอเตอร์สปอร์ตมันดึงดูดครับดึงดูดกระแสผู้คนที่ชอบกีฬาชอบฟุตบอลชอบมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ตอีเวนต์เทศกาลครับมักจะจัดบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นวันเด็กวันสงกรานต์รวมไปถึงวันปีใหม่เนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาครับและสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นจะนำกลับไปกลับประเทศของเขามาดูบอลมามอเตอร์สปอร์ตนำกลับไปกับประเทศของเขากับจังหวัดของเขานั่นก็คือของฝากครับถ้าคุณไปจังหวัดอื่นๆเขาก็จะมีของฝากเป็นของส่วนจังหวัดนั้นถูกไหมฮะเป็นเสน่ห์ของแต่ละจังหวัดไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น เรื่องของของใช้ในชีวิตประจำวันแต่ของฝากที่ถือว่าผู้คนเนี่ยที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปบุรีรัมย์และหยิบจับกลับออกมาฝากญาติมิตรฝากเพื่อนฝูงฝากแฟนมากที่สุดเป็นอันดับที่1นั่นก็คือเสื้อแข่งขันครับเพราะมันคือกฎของแรงดึงดูดครับคุณดึงดูดคนที่ชอบกีฬาเข้ามาอยู่ในจังหวัดเข้ามาดูกีฬาเข้ามาอยู่ในเมืองกีฬาเมืองนี้ไม่ว่าจะมาดูมอเตอร์สปอร์ตหรือดูฟุตบอลของฝากของคนพวกนี้ฮะไม่ว่าจะฝากตัวเองหรือฝากญาติสนิทมิตรสหายนั่นก็คือของที่เกี่ยวกับกีฬาครับและเสื้อมันก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่มันสามารถที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันได้และก็กลายเป็นของฝากได้เพราะฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมบางปีเนี่ยพอเวลามีอีเวนต์เยอะๆอย่างปีก่อนหน้าที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับในช่วงเวลาก่อนหน้าปี 2020 เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถขายเสื้อได้หลักแสนตัวต่อปีครับทั้งที่ในแต่ละเกมเนี่ยความจุของแฟนบอลในช้างอารีนาเนี่ยมีอยู่ราวๆประมาณสัก 32,000 ครับแต่ว่าสามารถขายเสื้อได้เป็นแสนตัวบางปีว่ากันว่าอาจจะถึงหลัก 200,000 300,000 ตัวเลยทีเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ขายแค่เพียงคนในจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นแฟนบอลในจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นแต่แฟนบอลอื่นๆหรือว่าคนที่เข้ามาเพื่อชมเกมการแข่งขันกีฬาก็ซื้อไปเป็นของฝากด้วยนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้เสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์เนี่ยนอกจากจะมีเอกลักษณ์แล้วใส่ได้ทุกโอกาสแล้วยังกลายเป็นของฝากได้ด้วยครับและอย่างต่อมาครับอย่างที่3ผมว่าอันนี้น่าจะสำคัญที่สุดครับนั่นก็คือเรื่องของราคาครับราคาเนี่ยแน่นอนครับเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยถูกตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะอยู่ที่ 690 บาทครับโดยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ครับค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยอยู่ที่ราวๆประมาณสัก300 บาทส่วนเงินเดือนค่าเฉลี่ยของรายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยของคนในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 8-9,000 บาทเพราะฉะนั้นราคา690 บาทก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะฮะถ้าคุณไปซื้อแบบราคาเกือบพันหรือว่าพันกว่าบางสโมสรเนี่ยขายเสื้อเนี่ยพันกว่าบาทนะฮะแล้วก็หลายต่อหลายสโมสรเนี่ยราคาเนี่ยเกือบพันบาทมันก็ค่อนข้างที่จะสูงเรียกได้ว่าสูงแล้วกันสูงเมื่อเทียบกับรายได้ต่อเดือนของเขาถ้าคุณมีรายได้สักประมาณ 8-9,000 บาทคุณมาซื้อเสื้อ1ตัวราคาพันกว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็คือประมาณ1ใน6ถึง1ใน8ของรายได้ของคุณทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นมันมีผลครับในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยราคาของเสื้อแข่งขันของบุรีรัมย์ซึ่งไม่มีแบรนด์เสื้อที่แข่งขันในไทยลีกไม่มีแบรนด์นะฮะพวกเขาทำกันเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่จะลดราคาลงมาและก็กำหนดราคาได้โอเคล่ะปีนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก50 บาทจาก690เป็น740แต่ว่ามันก็มีส่วนลดอื่นๆถ้าคุณซื้อบัตรซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีส่วนลดที่จะสามารถทำให้ราคาจาก740นั้นลดลงไปอีกซึ่งราคาเนี้ยมันเหมาะสมครับกับคนในต่างจังหวัดกับรายได้ของคนในประเทศไทยกับรายได้ของแฟนบอลกับรายได้ของนักท่องเที่ยวเองก็ตามที่เดินทางเสียค่าน้ำมันจากเป็นแฟนบอลทีมเยือนเดินทางไปแล้วอย่างน้อยๆก็ยังเหลือฮะเหลือเงินสัก 600-700 บาทไปซื้อเสื้อสักตัวหนึ่งฝากตัวเองได้มันถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงครับแล้วก็คุณสามารถที่จะเอาเสื้อตัวนี้เนี่ยใส่ไปใช้งานในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณได้ต่อก็คือซื้อมาแล้วก็ถูกมองว่า ภาพลักษณ์ของเสื้อนี้ก็สามารถที่จะใส่เดินห้างได้ใส่ไปเที่ยวได้หรือว่าวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะมาดูบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งคุณก็หยิบจับเสื้อตัวนี้มาดูมาเชียร์ในวันที่เขาแข่งขัน ACL AFC Champions League คือมันมีโอกาสได้หมดฮะเพราะฉะนั้นการหยิบจับเสื้อบุรีรัมย์ในราคาย่อมเยาแบบนี้มันก็สามารถที่จะมองไปในอนาคตได้ว่าซื้อมาแล้วก็คุ้มนะไม่ได้ซื้อมาแล้วมันจะไม่ได้ใส่เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันนะครับเป็นเรื่องราวการตลาดของการขายเสื้อของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จครับนั่นทำให้สโมสรปราสาทสายฟ้าเนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้ในแต่ละแมตช์ขายเสื้อได้ราวๆสักเกือบ10ล้านบาทครับอย่างล่าสุดเกมกับ BU นี่เกือบ10ล้านบาทมันสามารถที่จะนำเงินเหล่านี้เนี่ยมาจ้างนักเตะที่เกรดสูงๆได้ในราคาค่าเหนื่อยที่เป็นหลักล้านได้ดึงธีราทรกลับมาแล้วมีเงินจ่ายได้นะครับสามารถที่จะหมุนเงินใช้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เพราะฉะนั้นหลักการตลาดแบบนี้อยากจะส่งต่อฮะส่งต่อไปถึงสโมสรอื่นๆแม้ว่าโอเคแหละว่าความแข็งแรงมันอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างสำหรับเรื่องของการตลาดแต่ผมเชื่อครับว่าในแต่ละสโมสรในประเทศไทยแต่ละสโมสรแต่ละจังหวัดต่างๆพวกคุณมีพื้นฐานของแฟนบอลอยู่ครับหยิบจับพวกเขาออกมาฮะให้มาซื้อเสื้อทำอย่างไรครับที่ทำให้เสื้อเนี่ย มันดูดึงดูดครับน่าดึงดูดในการที่จะให้แฟนบอลมาซื้อในราคาที่อาจจะต้องย่อมเยาเพื่อ support พวกเขาในวันที่พวกเขาก็พร้อมที่จะ support คุณ support สโมสรมันทำให้สโมสรเนี่ยมีความยั่งยืนครับมีเม็ดเงินมาจับจ่ายใช้สอยครับจากการทำการตลาดแบบนี้ฮะก็ลองดูครับเผื่อว่าแต่ละสโมสรเนี่ยจะนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้กับสโมสรและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะฮะในวันนี้กับ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยครับทาง YouTube ของ Main Stand Thailand วันนี้ครับ Main Stand Thailand เนี่ยเรามีเปิดเพจใหม่ด้วยนะครับเป็นบอลไทยสแตนครับดูแลหลักๆโดยพี่บับเบิ้ลครับยิ่งรักรักสุวรรณแล้วก็พี่อุ้ยอ้ายครับธรรมวัฒน์เอกฉัตรนะครับในไลน์ของรายการ Beyond บอลไทยเนี่ยเรามีทั้งพอดแคสต์แบบนี้ครับนั่งเล่าเรื่องราวฟุตบอลไทยให้ฟังมีทั้งไลฟ์ครับทุกวันจันทร์ครับเวลาเที่ยงตรงนะฮะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube รวมไปถึงมี talk ครับเราจะมี interview กับบุคคลที่อยู่ในวงการฟุตบอลไทยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะจะมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆอัปเดตตลอดในเพจบอลไทยสแตนครับไปติดตามกดไลค์กันได้นะครับเพจบอลไทยสแตนแล้ววันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับ